สวัสดีค่ะ วันนี้โบอยากชวนทุกคนมาทำเมนูชีสเค้กญี่ปุ่นสูตร healthy ค่ะ สูตรนี้ไม่ใส่แป้ง ไม่ใส่น้ำตาล แล้วก็ไม่ใส่เนยนะคะ หนึ่งชิ้นแค่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ แคลอรี่เองค่ะ ขั้นตอนแรกเรามาแยกไข่แดงกับไข่ขาวรอไว้ก่อนเลยค่ะ ใช้ไข่ไก่ทั้งหมด สาม ฟอง วันนี้โบใช้เป็นไข่ไก่เบอร์สองนะคะ เสร็จแล้วเราพักไว้ก่อนนะ เรานำครีมชีส สองร้อย กรัมค่ะ ใส่ลงในชามผสมเลย แล้วเราก็ตีจนครีมชีสเนี่ยนิ่มแล้วก็เนื้อเนียนดีเลยนะคะ ครีมชีสให้นำมาไว้ที่อุณหภูมิห้องก่อนนะคะ จะทำให้ตีง่ายขึ้นแล้วก็เนื้อเนียนได้ง่ายขึ้นค่ะ จากนั้นเราใส่กลิ่นวานิลา หนึ่งช้อนชาค่ะ แล้วก็ทยอยใส่ไข่แดงลงไปนะคะ แล้วก็ตีให้เข้ากันเลยค่ะ พอส่วนผสมเข้ากันแล้วเราใส่นมลงไป ยี่สิบ มิลลิลิตรค่ะ แล้วก็ไข่แดงส่วนที่เหลือนะคะ จากนั้นเราก็คนจนส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีค่ะ คนเสร็จเรียบร้อยแล้วเราพักไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปทำส่วนต่อไปกันค่ะ ในชามผสมนะคะ เราจะใส่ไข่ขาวลงไปค่ะ ไข่ขาวทั้งหมด สาม ฟองนะคะ แล้วก็น้ำตาลอีริท สี่สิบ กรัมค่ะ แล้วก็ใช้เครื่องตีค่ะ ตีจนไข่ขาวเนี่ยตั้งยอดอ่อนเลยนะคะ นี่นะคะ เราก็ตีไปเรื่อยๆนะคะ จนได้เนื้อไข่ขาวประมาณนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วเราแบ่งส่วนผสมไข่ขาวครึ่งหนึ่งนะคะ ใส่ลงไปในชามครีมชีสค่ะ แล้วก็ใช้ตะกร้อมือนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ ค่อยๆคนเบาๆนะคะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวไข่ขาวจะยุบตัวหมดค่ะ คนส่วนผสมให้พอเข้ากันนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ไข่ขาวส่วนที่เหลือลงไปค่ะ ใส่ลงไปทั้งหมดเลยนะคะ เสร็จแล้วค่อยๆคนเบาๆให้ส่วนผสมเนี่ยเนียนแล้วก็เข้ากันดีเลยนะคะ จากนั้นเราเทส่วนผสมลงในพิมพ์ค่ะ วันนี้โบใช้เป็นพิมพ์รูปหัวใจขนาดเล็กนะคะ เราเตรียมถาดที่รองน้ำได้นะคะ วางผ้าหรือว่ากระดาษทิชชู่ลงไปที่ก้นถาดค่ะ แล้วก็เติมน้ำร้อนลงไปความสูงประมาณ สอง เซนค่ะ เสร็จแล้วเรานำไปอบด้วยไฟ หนึ่งร้อยสิบ องศานะคะ ห้าสิบถึงหกสิบ นาที ขึ้นอยู่กับเตาแต่ละบ้านแล้วก็ขึ้นอยู่กับขนาดของพิมพ์ด้วยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เอาพักไว้บนตะแกรงแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็เอาออกจากพิมพ์เลยค่ะ เวลาเอาออกจากพิมพ์ก็ค่อยๆตะแคงออกแบบนี้นะคะ ชีสเค้กเขาจะหลุดออกมาเองง่ายๆเลยค่ะ เนื่องจากสูตรนี้เป็นสูตรที่ไม่มีแป้งเลยนะคะ เวลาที่เราออกจากเตาแล้วเนี่ย ชีสเค้กเขาจะหน้ายุบลงนิดนึง ไม่เป็นไรนะคะ นี่ค่ะ เนื้อเนียนเด้งดึงมากๆเลยนะคะ เราก็นำขนมไปแช่ตู้เย็นประมาณ หนึ่งชั่วโมงนะคะ ให้เซ็ตตัวดีค่ะ แล้วก็สามารถทานได้เลยค่ะชีสเค้กสูตรนี้แคลอรี่ทั้งหมดประมาณ เก้าร้อยสี่สิบแปด กิโลแคลอรี่นะคะ ใช้พิมพ์รูปหัวใจอย่างโบทำได้ประมาณ หก ชิ้นนะคะ ก็ตกชิ้นละ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด กิโลแคลอรี่ค่ะ ก็อยากให้ไปลองทำกันดูนะคะ สำหรับวันนี้โบก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ